เปิดสงครามยกใหม่ นะครับมีการประเมินว่าสหรัฐอเมริกามีโอกาสที่จะชนะ นะครับฝั่งของ รัสเซียได้แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ยากนะครับการเปิดเกมใหม่ตอนนี้เป็นการลุกคืบของรัสเซียเพิ่มมากขึ้น สหรัฐอเมริกามีการส่งกำลังอาวุธนะครับเข้าไปเพิ่มเติมส่งกำลังทหารรับจ้างนะครับหรือทหารอาสาเข้าไปสุดท้ายก็โดนรัสเซียจับกลุ่ม นะครับโดยส่วนใหญ่เกมตอนนี้นะครับในยูเครนหรือเคียฟนะครับก็ปรากฏว่าโดนฝั่งของรัสเซียทำการปิดล้อมไว้โดยส่วนใหญ่ นะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ส่งไปจากกลุ่มนาโต้ส่วนหนึ่งถูกทำลายนะครับกลางคันส่วนหนึ่ง นะครับสามารถถึงมือ นะครับทางทหารของยูเครนได้แต่ปัญหาของมันก็คือถึงแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทันทีต้องมีการฝึกอบรมมีการศึกษาก่อนที่จะนำมาใช้จริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับแน่นอนเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศรอบนี้มาดูนะครับว่าเกมที่กำลังเดินอยู่ขณะนี้โดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับรัสเซียใครจะเป็นคนชนะ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์เครมลินขู่อาจจะมีการปะทะกับสหรัฐอเมริกา แบบไม่ตั้งใจที่ขั้วโลกเหนือนะครับสื่อตะวันตกรายงาน ภาพชัดมากว่อนทั่วโซเชียลเห็นเรือธงของมอสโกนะครับกำลังไฟลุกไหม้ก่อนจะจมลงไป รอยเตอร์นะครับกับเอเจนซี่รายงานตรงกันนะครับว่ารัสเซีย แสดงความวิตกถึงการเคลื่อนไหวของทหารนาโต้และสหรัฐอเมริกาที่เพิ่มขึ้นในเขตอาร์กติกนะครับซึ่งถือว่าเป็นบ้านของรัสเซีย ชี้อาจจะเสี่ยงต่อการปะทะแบบไม่ได้ตั้งใจของกองกำลังนาโต้ ร่วมกับสหรัฐอเมริกาแอบฝึกคอบรานะครับเรสซึ่งที่นอร์เวย์ขณะเดียวกันภาพใหม่ คมชัดที่สื่อตะวันตกชี้ว่าเรือรบหลักของรัสเซียในทะเลดำ เรือตรวจการของมอสกวากำลังถูกไฟลุกไหม้กลางทะเลก่อนจะจมลงไปอดีตนะครับผู้อำนวยการของปฏิบัติการพิเศษประจำศูนย์ข่าวกรองใน กองบัญชาการเรือรบแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกาฟันธงถูกจมเพราะโดนมิสไซล์ของยูเครนอย่างแน่นอนซึ่งก่อนหน้านี้รัสเซียปฏิเสธ ในขณะที่เป็นที่ฮือฮาอย่างมากฮะสื่อนอกรายงานซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับดังทั่วโลกแรปเปอร์ มิลลินะครับชื่อดังเปิดให้เห็นบนเวทีนะครับ Fake Music Festival ของสหรัฐอเมริกา สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับโดดร่วมวงข้าวเหนียวมะม่วงของมิลลิ ดานุภานะครับศิลปินคนแรกของไทยที่โชว์เปิบ ในงานเทศกาลดนตรีและศิลปะ นะครับโคเชราเวลรี่ ซึ่งเป็นกิจกรรมชื่อดังในสหรัฐอเมริกาซึ่งที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นที่รัฐแคลิฟอร์เนียเรียกเสียงฮือฮาไปทั่วอานิสงส์ส่งผลให้บรรดาร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงในไทยรับออเดอร์แบบไม่ทันไปตามๆกันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ควีนอลิซาเบธนะครับยื่นกิ่งโอลิฟให้เจ้าชายเมแกนนะครับร่วมเสด็จออกณสีหบัญชร ฉลองครองราชย์70 ปีนะครับระหว่างพบหน้าครั้งแรกในรอบหลายปี สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2นะครับแห่งสหราชอาณาจักรทรงตรัสเชื้อเชิญนะครับดยุคแห่งดัชเชสแห่งซัสเซสเข้าเสด็จออกสีหบัญชรพิธีฉลองครบรอบการครองราชย์70 ปี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้เป็นสัญญาณแสดงไมตรีต่อทั้งสองพระองค์ระหว่างการพบปะครั้งแรกในรอบหลายปีด้านเจ้าชายแฮร์รี่ทรงเปิดเผยความใน พระทัยรู้สึกวิเศษเป็นอย่างมากที่ได้พบกับพระอัยยิกานะฮะเป็นครั้งนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองพระองค์ได้เดินทางไปพบพระนางควีนอลิซาเบธที่2นะครับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนต่างระบุสงครามเข้าขั้นตอนใหม่นะครับขณะนักรบ โปรมอสโกเตรียมบุกโรงงานเหล็กที่มาริลูโอนะครับ รัสเซียลั่นปฏิบัติการพิเศษทางการทหารในยูเครนเข้าสู่ขั้นตอนใหม่ที่คาดว่าจะนำมาพัฒนาการสำคัญและเรียกร้องให้เคียฟวางอาวุธทันทีขณะที่เซเลนสกี้ชี้มอสโกกำลังเริ่มศึกดอนบัสซึ่งเป็นเฟสที่2ของสงครามนะครับด้านขบวนการแบ่งแยกดินแดนโปรมอสโกเผยกำลังเตรียมบุกโรงงานเหล็กที่เป็นที่มั่นสุดท้ายของยูเครนในมารีอูโบนะครับหลังจากที่รัสเซียประกาศเส้นตายอีกครั้ง ให้ทหารของยูเครนนักรบรับจ้างต่างชาติในโรงงานดังกล่าวเลือกระหว่างยอมจำนนหรือว่ายอมตาย สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็มีการประกาศเลิกสั่งห้ามสวมหน้ากากนะครับในเที่ยวบินรถไฟแท็กซี่หลังศาลชั้นต้นตัดสินรัฐบาลทำเกินอำนาจแล้วก็ผิดกฎหมาย คณะบริหารของโจไบเดนนะครับจะไม่บังคับให้ประชาชนสวมหน้ากากป้องกันอนามัยนะครับอยู่ในสนามบินเที่ยวบิน แล้วก็ระบบขนส่งมวลชนอื่นๆอีกต่อไปหลังจากผู้พิพากษาศาลสหรัฐอเมริกาในรัฐฟลอริดาตัดสิน ว่าคำสั่งดังกล่าวบังคับใช้มา 14 เดือนนั้นผิดต่อกฎหมาย ส่วนในอีกด้านหนึ่งเซี่ยงไฮ้นครใหญ่ที่สุดของจีนพบผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เพิ่มขึ้นอีก 7 รายแต่ทั้งหมดเป็นผู้สูงวัยที่ไม่ได้มีการฉีดวัคซีนโควิด -19 และที่สำคัญมีโรคประจำตัว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งการสู้รบชิงมารีอูโปนะฮะก็ปรากฏว่าโรงงานเหล็กกล้านะครับ อาซอฟสตรัท ในเมืองมารีอูโปซึ่งเป็นกองกำลังนาซีใหม่ของยูเครนและพวกนักรบรับจ้างนะครับชาวต่างชาติกำลังเหลือ ยึดเอาที่มั่นสุดท้ายนั้นไว้ตอนนี้เป็นโรงงานใหญ่ที่มหึมาสร้างขึ้นในยุคโซเวียตข้างใต้ของโรงงานมีเมืองใต้ดินที่สร้างโครงข่ายที่แข็งแรงสามารถทนรับการทิ้งระเบิดการปิดล้อมและการโจมตีด้วยนิวเคลียร์นะครับซึ่งเป็นการประเมินของสื่อในขณะที่ตำรวจของศรีลังกา มีการใช้อาวุธปืนจริงฮะยิงเข้าใส่ผู้ชุมนุมประท้วงปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตแล้ว1รายเจ็บจำนวนมากขณะที่รัฐบาลเร่งทำการเจรจาขอกู้เงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ตำรวจศรีลังกาฮะยิงกระสุนจริงใส่ผู้ชุมนุมที่ออกมาชุมนุมประท้วงเกี่ยวกับปัญหาข้าวยากหมากแพงนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิต1รายได้รับบาดเจ็บอีกนับ10คน ขณะที่รัฐบาลเร่งทำการเจรจาขอเงินกู้จากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ นะครับหรือ IMF เพื่อนำมาบรรเทาวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปีฮะซึ่งตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนรัฐบาลไปแล้วฮะ ในขณะที่ไทยก็หลุดโผกลุ่มเสี่ยงโควิด -19 สูงสุดของสหรัฐอเมริกานะครับเลิกเตือนอย่าเดินทางเข้ามาแต่ยังด้อยกว่าพม่าฟิลิปปินส์นะครับที่สหรัฐอเมริกาจัดให้ระดับเป็นเสี่ยงต่ำศูนย์เพื่อการควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกาหรือ CDC นะครับได้มีการแถลงว่าได้ปลด จุดหมายปลายทางระหว่างประเทศประมาณ 90 แห่งซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วย ออกจากคำแนะนำอย่าเดินทางไปที่ประกาศไว้สืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่นะครับในขณะที่เพนทากอนยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่ายูเครนได้รับมอบเครื่องบินขับไล่นะครับไว้เสริมเขี้ยวเล็บเพื่อทำการต่อสู้กับรัสเซียเป็นที่เรียบร้อย โฆษกของกระทรวงกลาโหมนะครับของสหรัฐอเมริกายืนยันว่ายูเครนได้รับมอบเครื่องบินขับไล่ฮะพร้อมอะไหล่เครื่องบินอีกจำนวนหนึ่งเพื่อจะเพิ่มศักยภาพให้แก่กองทัพอากาศในการต่อต้านปฏิบัติการรุกรานของเอเชียนะครับของรัสเซีย คำประกาศนี้มีขึ้น1สัปดาห์หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริการับปากจะมอบแพ็กเกจช่วยเหลือทางทหาร จำนวน 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับแก่ยูเครนซึ่งรวมถึงอาวุธหนักอย่างปืนใหญ่ ฮาวฮิเซอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์และ รถลำเลียงพลหุ้มเกราะความเคลื่อนไหวดังกล่าวชี้เห็นถึงท่าทีเปลี่ยนไปของชาติตะวันตกตั้งแต่เดิมปฏิเสธที่จะส่งอาวุธให้แก่ยูเครนเพราะกลัวรัสเซียจะมองว่าเป็นการเข้าร่วมสงครามโดยตรง นะครับโฆษกเพนทากอนนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเวลานี้ กองกำลังยูเครนมีเครื่องบินขับไล่มากกว่าช่วง2สัปดาห์ก่อนพวกเขารับมือเครื่องบินและอะไหล่เพิ่มเติมเพื่อช่วยให้สามารถทำภารกิจการบินได้มากขึ้นกว่าเดิม ในขณะที่ศาลญี่ปุ่นก็มีการสั่ง JR West นะครับคืนค่าแรง 15 บาทนะครับให้กับพนักงานรถไฟ หลังถูกหักเพราะทำรถไฟล่าช้าไป 1 นาที ศาลญี่ปุ่นมีคำสั่งให้บริษัท West Japan นะครับ Railway Company นะครับคืนค่าแรงจำนวน 56 เยนหรือประมาณ 15 บาทให้แก่พนักงานรถไฟคนหนึ่งซึ่งถูกบริษัทหักเงินเดือนเมื่อปี 2020 เนื่องจากนะครับทำให้รถไฟล่าช้าเป็นเวลาถึง 1 นาทีเลยทีเดียว ในขณะที่สื่อนอกมีการชี้ยุโรปเตรียมแบกค่าใช้จ่าย นะฮะก้อนโตเพื่อทำการฟื้นฟูยูเครนหลังเกิดสงคราม สำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวในคณะกรรมาธิการยุโรปที่ระบุว่าคณะกรรมาธิการ นะครับอยู่ระหว่างการพิจารณาเตรียมแผนสนับสนุนยูเครนในระยะยาวเนื่องจากคาดว่า UN จะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายก้อนโตในการฟื้นฟูความเสียหายให้แก่ประเทศแห่งนี้ นะครับอีกประเด็นนะฮะตอนนี้น่าสนใจฮะ เมื่ออาวุธถึงแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไป ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสถานการณ์โดยรวมขณะนี้ สงครามยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในยูเครนนะครับสงครามรอบใหม่กำลังเกิดอาวุธชุดใหม่กำลังเกิด ประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้เครื่องบินนะครับเฮลิคอปเตอร์ นะครับแล้วก็ปืนใหญ่นะครับจำนวนหนึ่งได้เดินทางถึงยูเครนสหรัฐอเมริกาเปิดหน้าอย่างเป็นทางการ นะครับที่จะให้การสนับสนุนฝั่งยูเครนอย่างสมบูรณ์ ขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับสงครามเศรษฐกิจที่โดนสะท้อนกลับไปทำให้ฝั่งสหภาพยุโรป เผชิญกับราคาน้ำมันที่แพงแล้วก็เพิ่มสูงขึ้น อย่างต่อเนื่อง นะครับในขณะที่ศรีลังกานะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีของศรีลังกา นะครับออกมาประกาศว่ามี CIA นะครับของสหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในสนับสนุนผู้ชุมนุมประท้วงจนเป็นที่มาของการชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ จนคณะรัฐมนตรีต้องประกาศลาออกและก็มีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีใหม่ในศรีลังกา ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเรื่องของศรีลังกาไม่ต้องบอกก็รู้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่เรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะครับที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ และเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองตอนนี้ก็ปรากฏว่าต้องหันไปซบกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นะครับที่สหรัฐอเมริกาเป็นผู้ควบคุมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ประธานาธิบดี ก็ โจมตีสหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของศรีลังกาก่อนหน้านี้นะครับสมัยอดีตที่ผ่านมาศรีลังกากับอินเดียเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันนะแต่ตอนหลังถูกแบ่งแยกโดยตะวันตกนะครับตะวันตกไม่ต้องการที่จะให้ อินเดียนั้นเข้มแข็งจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะอังกฤษในอดีตที่ผ่านมาก็มีการแบ่งแยกนะครับลดอิทธิพลของ ทางอินเดียแบ่งแยกเป็นศรีลังกาแบ่งแยกเป็นปากีสถานนะครับตอนนี้ศรีลังกาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากอย่างหนัก ไฟฟ้าน้ำประปาไม่มีเพียงพอจะใช้ นะครับต้องเปิดเป็นระยะระยะและต้องปิดปิดเปิดเปิดนะครับทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนสภาวะเศรษฐกิจกำลังตกต่ำประกอบกับราคาน้ำมันกำลังแพงขึ้น นะครับตอนนี้ประธานาธิบดีเปลี่ยนญาติพี่น้องของตนเองออกไปเอาคนอื่นเข้ามาบริหารจัดการเชื่อว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาในศรีลังกาได้ เราคงเห็นความวุ่นวายทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องในศรีลังกานะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือการเปิดสงครามยกใหม่ นะครับมีการประเมินว่าสหรัฐอเมริกามีโอกาสที่จะชนะ นะครับฝั่งของ รัสเซียได้แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ยากนะครับการเปิดเกมใหม่ตอนนี้เป็นการลุกคืบของรัสเซียเพิ่มมากขึ้น สหรัฐอเมริกามีการส่งกำลังอาวุธนะครับเข้าไปเพิ่มเติมส่งกำลังทหารรับจ้างนะครับหรือทหารอาสาเข้าไปสุดท้ายก็โดนรัสเซียจับกุม นะครับโดยส่วนใหญ่เกมตอนนี้นะครับในยูเครนหรือเคียฟนะครับก็ปรากฏว่าโดนฝั่งของรัสเซียทำการปิดล้อมไว้โดยส่วนใหญ่ นะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ส่งไปจากกลุ่มนาโต้ส่วนหนึ่งถูกทำลายนะครับกลางคันส่วนหนึ่ง นะครับสามารถถึงมือ นะครับทางทหารของยูเครนได้แต่ปัญหาของมันก็คือถึงแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทันทีต้องมีการฝึกอบรมมีการศึกษาก่อนที่จะนำมาใช้จริงเกมตอนนี้รัสเซียยังคงรุกอย่างต่อเนื่องนะครับจากทั้งปัญหาเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองสงครามอาวุธกำลังหนักอยู่นะครับราคาน้ำมันยังคงดีดตัวอย่างสูงอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องของสงครามน้ำมันไม่ต้องปฏิเสธมากันเต็มๆส่วนสงครามเศรษฐกิจสงครามทางการค้า ตอนนี้ฝั่งยุโรปยังไม่สามารถที่จะทำการตอบโต้ได้เกมใหม่ใครจะชนะฟันธงได้เลยในฝั่งของรัสเซียมีโอกาสชนะมากกว่าสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปรวมทั้งกลุ่มนาโต้นั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ได้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่ง ความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน